โอเค สวัสดีสวีดัตทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เสียงอาจจะแปลกไปบ้างเพราะว่าไม่สบายอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยหาคุณ maid มาดูแลรับใช้เพิ่มอีกสักคนหนึ่งนะครับ เป็นน้อง maid หูแมวสาวขี้อายนะครับ ชื่อน้อง Nyan-Ko นะครับ ของค่าย Union Creative อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากล่องนะครับ หน้าตาก็จะแบนๆนิดนึง เป็นทรงแนวนอนนะครับ เพราะว่านางนอนอยู่ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ สูงก็ประมาณ สิบสอง เซนเท่านั้นเองครับ แต่ละด้านก็ไม่มีอะไรครับ อ่ะ อันนี้ด้านข้างด้านหลังก็เป็นประมาณนี้แค่นั้นเองครับ อีกด้านก็เหมือนกันไม่มีอะไรมากเลยครับ งานของค่าย Union Creative นี่ผมก็เคยจับอยู่ สองสาม ตัว ซึ่งตัวที่ผ่านมาสำหรับผมมางานก็โอเคใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันละกันว่างานจะโอเคมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมาค่อนข้างชอบแนวสาว maid อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเลย pre มานะครับ ยิ่งเป็นน้อง maid หูแมวเนี่ยแบบ ใจละลายแน่นอนเลยครับ ก็เดี๋ยวแกะเลยละกัน อันนี้ต้นแกะจะต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่างของผมต้นแกะนี่โบก็หลุดออกมาแล้วเนี่ย ก่อนอื่นก็ต้องปูพรมให้นางนั่งก่อน เป็นพรมสีขาวงี้นะครับ ขน fur กระจายเลยนะครับ อันนี้ก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะ ต่อไปก็ตัวนางนะครับ ตัวนางนี่หนักใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย ขอเช็คตำหนิแป๊บนะครับโอ้น่ารักอยู่นะครับเนี่ย สาว maid ไซส์เบิ่มๆสุดขี้อายนะครับ แพนตี้ไม่ต้องส่องนางก็โชว์ให้เห็นอยู่แล้วนะครับ สีขาวจั๊วะเลยครับ ส่วนหน้าอกนางนี่ก็คือแบบไซส์บิ๊กเบิ้มมากครับ เสื้อปิดไม่มิดอ่ะ เป็น maid สาวหูแมวสุดขี้อายนะครับ ตานี่เป็นสีฟ้าเปล่งประกายเลยครับ รู้สึกตาแปลกดีนะ แต่ก็สวยอีกแบบหนึ่งแหละครับ และที่สำคัญนะครับ ใต้ปากนางนี่มีไฝด้วยนะครับ เม็ดไฝจุดเล็กๆนะครับ จุดเดียวไม่พอนะครับ ใต้นมนางก็มีอีกเม็ดหนึ่งนะครับ เรียกว่าสองจุดแบบจุดเน้นๆเลยครับ เป็นจุดที่ดึงดูดความสนใจมากเนาะ อย่างดีนะที่ตูดนางไม่มีผมมี maid อยู่หลายคนนะครับ แต่จะมี maid หูแมวอีกคนนึงของค่ายเดียวกันเลยครับ Union Creative เดี๋ยวหยิบให้ดู โชว์ตัวหน่อย อีกนางหนึ่งครับ ฝั่งนี้จะชื่อน้องมิกะนะครับ เป็น maid สาวสายซึนๆ cool ๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยแสดงสีหน้าอารมณ์เท่าไหร่ แต่ก็มีไฝเม็ดเบ้อเร่อเหมือนกันเลยนะครับ อยู่ที่นมเหมือนกันเลยนะครับ ไฝอยู่ที่นมทั้งคู่เลยครับ ตัวนี้ออกมาหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ปีประมาณ สองพันยี่สิบ ซึ่งก็เป็น fig ตัวแรกๆของผมเลยแหละนะ ตัวนี้ดีไซน์สวยครับ ผมค่อนข้างชอบตัวนี้มากเลยครับ เรียกว่าเบิ่มๆหุ่นเพียวๆ ต้นขาสวยมากเลยครับน้องมิกะ ตอนนี้ก็คงมีบางร้านแล้วครับ รับเปิด pre ใหม่แล้วล่ะ เพราะว่าตัวนี้มีการ rerun เข้ามาแล้วของทางค่ายเขาเปิดประกาศ re แล้ว ก็ใครอยากได้ก็ไปจับจองกันนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็เพิ่งได้ของมาไม่นานเนี่ยแหละนะ ก็สวยโอเคคุ้มราคาอยู่ครับ ตัวนี้ผมได้มา สี่พันห้าร้อย บาทนะ ไม่ถึง ห้าพัน บาท ถือว่าโอเคใช้ได้ครับสำหรับผมงานค่าย Union Creative เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่โอเครับได้งานไม่ได้แย่งานค่อนข้างตรงปกนะครับ แล้วน้องเขาก็มีของแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นแผ่นรูปสี่เหลี่ยมโง่ๆอันนึงนะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็เป็น สีทองเฉยๆนะ ก็ไม่รู้ว่านางจะมีซีซั่นต่อหรือเปล่านะครับของพวกนางเนี่ย เพราะว่าผมค่อนข้างชอบซีซั่นนี้มากเลย โดยเฉพาะฐานนะครับที่เป็นขน fur นะครับ อันนี้ค่อนข้างชอบมากเลยนะ แต่ว่ามันก็เสียอย่างหนึ่งครับ คือมันกินพื้นที่แดกที่มากครับ บอกเลย ไม่รู้ว่าจะยัดตรงไหนได้เลยนะครับเนี่ย ก็ถ้าหากใครชื่นชอบแนวนี้ก็ไปหาจับจองกันได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มาตานะครับ